พี่น้อง กับ FC สุภุสุคนครับ มื้อนี้มา ตรงไห้ตรงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งฟาร์มควายย่อมๆเพิ่นครับฟาร์มควายย่อมๆ เพิ่นเฮ็ดเป็นสัดส่วนที่ดีครับพี่น้อง เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกปลูกหญ้า ปลูกหญ้าด้วย หญ้าเนี่ยเปียแคะ หญ้าหวานอิสราเอลหญ้ากินนี่สีม่วง หญ้าเนี่ยเปียปากช่องครับพี่น้อง ครับมาชมวิวครับกลางทงไฮ่ทงหน้าครับพี่น้อง มาชมน้ำกัน ทั้งยางทั้งเมยครับพี่น้องเสาหับหับ เมฆ เมฆ มาที่บายกล้วยมานะเมฆ โอ้ฟาร์มควายย่อมย่อมโอ้รวยตัวนี้ มันชนคนบ่ละเมฆ แก้วฟ้าครับ ผสมแก้วฟ้าตัวนี้2,000ครับฟ้าความย่อมย่อม ครับคุยงามๆครับพี่น้องมาเบิ้ง ครับสนใจทักมาครับ บ้านนนเที่ยงอำเภอตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ผสม 5,000 ครับพี่น้องตัวนี้ ใหญ่มาก มันค่อยกินหญ้าเลยครับพี่น้องเด้อมันนี่ เมฆ ตัวไหนผสมงวดคุ้ยแพงนี่ ตัวใหญ่นี่ผสมแพงบ่ เพิ่นว่าตัวละ 5,000 น่ะแก้วฟ้าตัวใดตัวใหญ่ อีแก้วฟ้าตัวใด บ่ มึงหาหน่อไม้บ่ โอ้ควายงามๆ
นี่
ไป ขึ้นได้ระบ่รถไถ เขาเฮ็ดเอาไอ้ดอกติ ป้าดคือหลายแต่จุกเลี้ยงกล้วยแพรติ แม่นเบิดบ่นี่ ฮะ
จัดจัดจัดนี่ลูกแก้วฟ้า แม่
ตัวแม่ ตัวเดียวนี่200,000
พอแล้ว
แม่ลูก ฮะ โค้งใหญ่งามครับโค้งสร้างใหญ่งามครับ เขาเบิ่งติ เต็มเพลือครับ หัวใหญ่หน้าผากใหญ่ครับ
ลูกบักนี่ยังก่อนหวยบักกัน
บักเผาก็ใหญ่ครับหน้าผากใหญ่กล้วยต้องหน้าผากใหญ่
เบิ่มบ่
ครับมาชมกันครับพี่น้องมื้อนี้มา
เบิ่มพันล้าน
ตรงไห้ตรงหน้า ชมฟาร์มควายย่อมๆครับพี่น้อง คืองามเด้
แก้เสียออกมานะ
งามงามครับพี่น้องงามงามเบิ่ง ได้บอกว่าลูกกับแก้วฟ้า
เดินงานอยู่
นี่บ่อันบอกได้จักเดือนนี่
บอกได้จัก บ่พอเดือนนะ
บ่พอเดือนติ บ่พอเดือนก็ใหญ่ยาวปานนี้ครับพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาว ว่าผม อันนี้มันถือตำราจน มีสอยข้อพร้อมเขาเอิ้นอิหยังก่อตาจ้ำแก้มจ้ำ
ตาแก้มแต้มจ้ำ
กาแก้มแก้มจ้ำ
มาไหล
ข้องคอขาว
แค่ตกหลักที่เด้อ
แต่เบิ่งเด้อมือแรงเด้อเบิ่งเด้อ แม่เอ้ยมึงเขียนเข้าไปซื้อกู <laughs> บ่เบิ่งในโทรศัพท์แม่เบิ่งสิลงบ่กูสิลงจัก5 นาทีละถ่ายไว้หลายซื้อดอก ถ่าย YouTube อย่าถ่ายมากถ่ายแค่5 นาทีพอเพิ่นว่า ครับโอ้งามงาม
แก้วเสียบตัวนั้นละบ่
หญ้ากินกับบ่อึดครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆที่มารับชมนำกันครับพี่น้อง กล้วยงามๆครับทรงไห้ทรงหน้าครับมื้อนี้ ตาแก้มแก้มจ้ำ เฮ้ยนี่เตี้ยก็มู โอ้เลี้ยงควายแพ้ลูกแม่เบิดเลยบ่นะสัตว์นี่
แม่สาวนี่แม่เบิดเลย
โอ้ มีเถิกหน่อยแต่เดี๋ยวเรื่องแพ้บันคนตัวนี้ตัดลูกกับลูกเลยผู้หญิงหลาย <laughs> มองเลี้ยงบ่เอิดเนาะ โอ้ยพุ่นครับทรงไห้ทรงหน้าเพิ่นบ่อึดมองเลี้ยง สบายสบายกล้วยเงินแสนครับกล้วยเงินล้าน เจ้าเขาคอกเดี๋ยวนี้บ่นี่
เขาคอกจะบ่เองอ่ะ มันยิ้มเหมือนมันกินหยาง
โอ้มันก็อิ่มคักอิ่มแน่ตัว แต่ก็ลูกกันมันดังๆตัวนี้บ่
แก้วฟ้าพ่อบักกันเก้า พ่อบักกันเบิ่ม
อันนี้ผสมสองตัวบ่มีลูกจักตัวในท้องนี่
ออกเบิดแล้วแค่นี้มันออกนี่
ม่านลูกบ่มีติ
บ่
โอ้จอดปีหน้าจังได๋เอานี่บ่เป็น15ตัวคันบ่ขาย
ขายตัวยุ่นละ
ก็สิขาย เล่นอยู่ล่ะติ
โอ้ยขายออกไว้ไว้ โอ้
มันต้องเสียงดังอย่างว่ามันต้องยัน
บอกว่าควายมันบ่นี่เด้
บ่ติ่งเด้ติ ครับฟาร์มความย่อมๆครับ มีแต่ควายงามๆครับเพิ่นมื้อนี้ ควายเพิ่นมื้อนี้มีแต่ควายงามๆ เข้าใกล้บ่ได้ครับใส่เสื้อสีแดงมา
ป้าคนเรียน
แต่หน้าฝนมันก็ส้นเนาะ คนเลี้ยงควายบ่เป็นบัดนี้
ควายแม่งยังงาม ดาดาดา
ยังว่าเขาว่าตัวนี้งามใหญ่มันแม่ใหญ่เห็นบ่
แม่มันตรงดี
แม่มันโครงสร้างใหญ่
มันก็ไม่ใจเรามันน้อยอยู่เขาก็ออก มันก็มีแต่ลูกโอ้ย
นั่นของเจ้าก็ใหญ่อยู่ นี่ตัวเดียวเลยห้วยหลวงนั่นแหละมันน้อย ครับค่อยงามๆนะครับเด้อตัวนั้นมางามคักงามแน่แต่ตัวใหญ่นี่ เพียงยังได้ก็ได้เนาะแปลนเบิดเนาะ
ดาดดาดช่วยไปใส่เยี่ยวดิ
ครับ รับดูรับชมด้วยกันครับควายใหญ่
งานกับรถทัวร์จังไหน
มันบ่ได้คืองัวเด้อ โอ้จอย มันบ่คืองัวเด้อ งัวนั่น กินยากที่ตายป่วยก็เร็ว ครับขอบคุณ ที่รับชมนะครับกดไลค์กดแชร์ครับถูกใจครับ ขอบคุณมากๆครับผมอนุสรณ์ชาแนล